สวัสดีครับ พบกับผมทีเดลเอครับ วันนี้ก็มีฟุตบอลมาฝากกัน 3 คู่อีกเช่นเคยครับ คู่แรกเป็นคู่ระหว่าง FC เวนิสเปิดบ้านรับการมาเยือนของลาซิโอครับ ทั้ง 2 ทีมนี้สถิติเคยพบกันมาแล้วเป็นทางฝ่ายลาซิโอนั้นสามารถเอาชนะไปได้ 4-2 ในเกมแรก ซึ่ง 5 นัดหลังสุดการเฝ้ารังของเวนิสนั้น สามารถเก็บชัยได้ 2 เกม แพ้ 2 เกม แล้วก็เสมอ 1 เกมครับ ส่วนวันนี้เป็นทีมเยือนที่อย่างลาซิโอครับ 5 นัดหลังสุดนั้น ออกมาเยือนนอกบ้านชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ไป 2 เกม จากสถิติที่เราไปเช็คมานั้นก็ยังถือว่าลาซิโอนั้นยังเหลื่อมกว่านิดๆครับ วันนี้จึงมองไปที่ต่อครึ่งลูกลาซิโอครับ ส่วนคู่ที่ 2 เป็นคู่ระหว่างอินเตอร์มิลานเปิดบ้านรับการมาเยือนของโตริโน อินเตอร์มิลานนั้นเคยพบกับโตริโนมาแล้วในการเฝ้ารังของ 3 นัดหลังสุดนั้นเป็นทางอินเตอร์มิลานสามารถเอาชนะได้ถึง 3 เกมครับ ส่วนการเฝ้ารังของอินเตอร์มิลาน 5 นัดหลังสุดนั้นถือว่ายังเก็บชัยได้ถึง 5 เกมครับ ส่วนทางฝั่งโตริโนนั้น 5 เกมหลังสุดที่ออกมาเยือนนอกบ้านนั้นยังไม่สามารถชนะใครได้แม้แต่เกมเดียวครับ วันนี้จึงมองไปที่อินเตอร์มิลานครับ ให้ต่อลูกควบครึ่งครับ ส่วนคู่ที่ 3 คู่สุดท้ายเป็นคู่ระหว่างนาโปลีเปิดบ้านรับการมาเยือนของสเปเชียครับ นาโปลีนั้นจากสถิติที่ผมไปเช็คมาการเฝ้ารังในการเจอกับสเปเชียนั้นถือว่าเหนือกว่าอย่างเห็นได้ชัดครับ ด้วยสถิติที่เฝ้ารัง 4 นัดหลังสุดนั้นเป็นฝ่ายนาโปลีสามารถเก็บชัยได้ถึง 3 เกมแพ้แค่เกมเดียว ส่วนนาโปลีนัดล่าสุดออกไปเยือนสามารถเอาชนะเอซีมิลานไปได้1-0 วันนี้กลับมาเตะในบ้าน ซึ่งสเปเชียนั้นเป็นทีมที่ออกมาเล่นนอกบ้านนั้นถือว่าเป็นฟอร์มไม่ค่อยดีนัก ถ้านัดหลังสุดการออกมาเยือนนั้นของสเปเชียนั้นแพ้ไปถึง 5 เกมยังไม่ชนะใครในการออกมาเยือนนอกบ้านวันนี้เลทราคาเปิดไปที่ลูกครึ่งควบ 2 วันนี้ผมให้ต่อไปที่นาโปลีลูกครึ่งควบ 2 ครับรอลุ้นกินเต็มครับ ส่วนวันนี้ก็มีมาฝากกัน 3 คู่ก็เมื่อคืนก็ได้ให้ไป 3 คู่ก็จะอัปเดตผลบอลเมื่อคืนที่ได้ให้ไปเมื่อคืนให้ยูเวนตุสต่อลูกครึ่งควบ 2 ก็ยิง 2 ลูกกินครึ่งครับ ส่วนคู่ที่ 2 เป็นเบียริวครับให้ต่อลูกควบครับ ชนะ 5-2 ก็ถือว่ากินเต็มครับ ส่วนคู่ที่ 3 นั้นเป็นเซบีย่าครับให้ต่อราคาเสมอก็ถือว่ายกไปเมื่อคืนก็ถือว่ากินไปนะครับ ก็หลังจากจบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจผมมาวิเคราะห์ฟุตบอลในครั้งต่อๆไปครับ ขอขอบคุณครับ